ศาสนาพุทธเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดสอนเรื่องจิตวิญญาณนะครับ หลวงพ่อท่านถึงให้ เราเนี่ยทำกรรมฐาน คนโบราณทำไมสวดมนต์ไหว้พระ เออ คนยุคนี้ทำไมไม่สวดมนต์ไหว้พระเพราะเหตุไรเพราะเขาไม่เข้าใจไง ท่านบอกต้องเตรียมตัวตายไง เตรียมตัวตายแล้วเตรียมตัวเกิดนะ เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นมันเป็นธรรมชาตินะ ไม่ใช่น่ากลัวอะไรเลยนะ แต่ที่เรากลัวเพราะเราไม่รู้ว่าเกิดแล้วไปไหนไง <laughs> จริงหรือเปล่าประมาณเนี้ย หลวงพ่อท่านจึงให้พิสูจน์สมัยที่ฝึกกับท่านนะ พิสูจน์การเวียนว่ายตายเกิดพิสูจน์เรื่องนรกสวรรค์พิสูจน์เรื่องของกรรมไง พื้นฐานเลยเนี่ย ท่านถึงเรียกว่ากรรมฐาน กรรมคือการกระทำฐานคือจิต จิตเราเนี่ย เวียนว่ายตายเกิด เกิดโดยกรรม ผู้ใดฝึกจิตได้นะ ทำให้เหนือธาตุได้ ผู้นั้นก็เหนือโลกได้นะฮะ จิตมีคุณมากมีโทษมากนะฮะจิตเราเนี่ย ไปตามกระแสของกรรม ปัจจุบันเรามาจากอดีตนะปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่เราทำไว้ในอดีตเนี่ยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยนะ เราทำอะไรไว้ก็อยู่ตรงนั้นนะ แต่จิตเราในตัวเราเป็นตัวบันทึก เราย้อนไปในอดีตเดี๋ยวตอนที่เราจำความได้เนี่ย เราบันทึกอะไรมา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันอยู่ตรงนั้นนะ ถ้าเราคิดเนี่ยมันมานะฮะ มันมาทางรูปรสกลิ่นเสียงด้วย นั่นก็คือกรรมนะ ในเฉพาะชาติเดียวนะนะ มันย้อนไปอีกตั้งหลายชาตินะ มันเปลี่ยนโดยกรรมนะมนุษย์เราเนี่ยเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนเพศเนี่ยเปลี่ยนโดยกรรมนั้นนะ ฉะนั้นถ้าพิสูจน์ได้ หลวงพ่อท่านให้พิสูจน์ฮะ ก็จะได้เกิดความเชื่อ ทีนี้เกิดความเชื่อแล้วเนี่ย มันจะได้ไม่กลัว แล้วมันจะไม่ต้องโดนหลอก <laughs> ไม่โดน ไม่มีใครหลอกเราได้ฮะ ยกเว้นเราจะให้เขาหลอกนั่นเองฮะ พูดถึง นี่คือศาสนาพุทธ ท่านสอนเวียนว่ายตายเกิด ท่านสอน ให้ บังคับการเกิดเกิดตายตายได้สามารถกำหนดชีวิตได้ไง ชีวิตเราเนี่ยกำหนดได้ตายแล้วไปไหนก็ได้ ไม่เกิดก็ได้เกิดก็ได้ มันอยู่ที่กำลังท่านว่า อย่าลืมว่าสิ่งที่เราบันทึกไว้ในอดีตนะมันยังอยู่นะไม่ใช่ไม่อยู่ ท่านให้พิจารณาง่ายๆท่านบอกผัวเมียเนี่ยลองด่ากันดิ มาเลยอะ <laughs> มาภายในห้านาทีนะสิบนาทีอะ เพราะบันทึกไว้แต่รู้ตั้งแต่รู้จักกัน กระแสของจิตเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันย้อนอดีตนะ แล้วมันไปอนาคต ถ้าเราจะพิสูจน์ เรื่องการว่าเวียนว่ายตายเกิดจริงๆนะฮะ ต้องหยุดมันนะ หยุดก็คือการสวดมนต์เนี่ยฮะ ห่างจาก บันทึกทางโลก ทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง มันบันทึกตลอดทุกลมหายใจเข้าออกนะเนี่ยที่เราอยู่ทุกวันเนี่ย นี่ก็คือกรรมนะ นี่ความจริงนะ เวลามันย้อนเนี่ย ถ้าเรามีทุกข์ลองย้อนไปดิ ทุกข์มากนะ น้ำตาไหลเลยฮะ ถ้ามีสุขอ่ะพอนึกไปมันก็มีสุขอ่ะ แต่ทุกอย่าง มันไปแล้วฮะมันไม่มาแล้ว มันเป็นอดีตไปแล้วแต่ไอ้ปัจจุบันเนี่ยเราต้องไปอนาคตนะ ปัจจุบันเนี่ยเราต้องฝึกนะ หลวงพ่อท่านให้สวดมนต์นะ เนี่ยให้สวดนะ บทที่ท่านให้สวดเนี่ยพลังมากสุดๆแล้วล่ะ เพราะเป็นจักรพรรดิฮะ หรือจะสวดพุทโธก็ได้นะฮะ ถ้าใครเข้าถึงพุทโธก็ไม่เกิดละ ถ้าใครเข้าถึงธัมโมสังโฆก็ยังเกิดอยู่นะ ต้องเข้าใจนะโลกเนี้ยโลกเราเนี้ยไม่ใช่ของใคร ไม่ใช่ของใครเลย ไอ้ที่เราเวียนว่ายตายเกิดเราไปติดเองนะไม่ใช่ของใครนะ มันเป็นของมนุษย์สัตว์วิญญาณทุกคน ทุกคนพร้อมที่จะเป็นพระเจ้าก็ได้ เป็นแล้วก็เอาโลกนี้ไปไม่ได้นะฮะ ทิ้งไว้ในโลกเนี่ย สิ่งที่ท่านทำไว้ทิ้งไว้ในโลกท่านก็ไปโดยความรู้สึก เป็นนามธรรม จบแล้วฮะ ท่านทิ้งความดีไว้ในโลกนะ ยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยนะสี่องค์ สี่องค์หมาดหมาดเลยนะเนี่ย นะโมพุทธายะที่เขาท่องมาสี่องค์ แล้ว รอยต่อระหว่างพระพุทธเจ้าสี่องค์นะมนุษย์ยังอยู่ เขาเรียกว่าภัตตกัปไง ถ้าเราสวดมนต์หยุดโลกนะ หมายถึงหยุดทุกครั้งที่เราสวดนะ ค่อยๆสวดท่านว่าค่อยๆทำจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเราจะเข้าใจเอง เข้าใจนะฮะ เพราะทุกคนมีความรู้สึกฮะมีรูปมีนาม ตาหูจมูกลิ้นกายเราสัมผัสทางโลกนะ ตาเราเห็นเราก็มีความรู้สึกจิตเรามีความรู้สึกแล้วคืออะไร ใช่ไหมล่ะเออถ้าเราห่างจากมันล่ะ จิตเราอยู่กับพุทธคุณนะธรรมคุณสังฆคุณนะ เป็นสายใยกันละ สายใยกับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์พร้อมทั้งหมดเลย ที่ท่านให้สวดนี่แหละ พอมันเริ่มเป็นสายใยก็มาเริ่มห่างจากโลกเข้าเนี่ย มันก็บังคับ ความรู้สึกได้นะฮะ ความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่มันรู้ฮะแต่มันมันไม่ต่อ เราไปต่อในพุทธคุณธรรมคุณซะ เพราะใน พระในพุทธคุณธรรมคุณนะท่านบอกว่า มีโลกธรรม มีทั้งโลกและมีทั้งธรรม เพราะท่านทิ้งไว้แล้วไง ท่านถึงไม่ให้อ่านหนังสือ ให้สวดมนต์ให้จิตอยู่กับพระเนี่ย ท่านถึงว่าพระองค์เดียว องค์เดียวเนี่ยแหละ เรียนอะไรก็ได้ท่านว่าเรียนโลกก็ได้เรียนธรรมก็ได้ เนี่ยขอให้นำจิตเราเข้าไปที่พระ สมัยที่ไปกราบท่านท่านยังบอกเราว่า เองอยากรู้เรื่องอะไรสามโลกธาตุให้ถามพระองค์เนี้ย รูปท่านนั่นแหละรูปหลวงปู่เนี่ยรูปเนี้ย หลวงปู่ท่านเป็นโพธิสัตว์นะหลวงพ่อแล้วเต็มด้วยนะ แล้วยังไม่รวมนะ จะไปรวมทีเดียวคือชาติเดียวไง ในยุคปัจจุบันท่านบอกพระเจ้าองค์ปัจจุบันนั้นท่านร้อยปีเกิดทีโดยประมาณ ไม่ได้เกิดมาเพื่อเสวยบุญนะไม่ใช่นะ ท่านเกิดมาท่านก็ทิ้งความดีไว้ พอท่านตายท่านก็เกิดเลยแล้วก็ทิ้งทิ้งทิ้งไว้ พระเจ้าสี่องค์อ่ะ ท่านก็ทิ้งตามอายุนั่นแหละ ทีนี้เราไม่ใช่ เราไม่เข้าใจ ใช่ไหม ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ต้องเตรียมตัวตาย มันตายแน่นะฮะ ตายเพราะเหตุอะไร เพราะเราควบคุมธาตุไม่ได้ มันบีบเราโดยของแข็งของมีคมโดยโลกเนี่ย บีบเราเนี่ยเราจะไปต้องออกนะ ออกจากร่างนะแล้วออกไปไหนเนี่ย ถ้าไม่ฝึกนะ ถ้าไม่มีฐานเราก็ไม่รู้ว่าไปไหน เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกค่อยๆฝึกมันง่ายๆไม่ใช่ยากอะไรหรอกสวดมนต์นี่แหละท่านว่าก่อนนอนตื่นนอนไหว้พระสวดมนต์เนี่ย กินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนเนี่ยนะขับรถไปไหนก็สวดสวดทุกครั้ง ห่างจากความรู้สึกไม่ดีทุกครั้งเลย ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทานห่างจากความ ทุกข์ห่างหมด มันห่างก็จะมันนึกไม่ออก ถ้าสวดนานๆเข้าอ่ะมันเพลิน เราต้องเข้าใจนะสวดมนต์กับร้องเพลงเนี่ยไม่ต่างกันนะ แต่ร้องเพลงเราร้องเลยเนี่ย มันมีความรู้สึกเลย เพราะมันชินไง แต่ถ้าเราสวดมนต์นะภาวนาเนี่ย ทำยังไงให้เข้าถึงพุทธมนต์นะ มันก็ต้องสวดบ่อยๆไงเพราะนั้นคนโบราณก็ต้องสวดมนต์ เขาสวดมนต์กลางคืนก่อนนอนเพราะปิดกระแสของ กรรม ในวันนั้นๆน่ะ มันไม่ตามไปในความฝัน ถ้าสวดบ่อยๆนะ เช้าทำไมทำไมถึงสวดมนต์ไหว้พระ นำกระแสจิตไป ฝากไว้กับคลื่นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ที่ท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ยไม่ได้เอาไปด้วยนะ ไม่ฮะอยู่นะฮะแล้วพิสูจน์ได้ด้วยฮะ ตั้งแต่โน่นนะพระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาโน่นนะถึงองค์ปัจจุบันนะองค์ข้างหน้า นี่คือพุทธศาสตร์นะพูดจริงๆนะ ตอนนั้นการบังคับการเวียนว่ายตายเกิด เรา เราล้วนๆนะจิตเราล้วนๆนะ ในอนาคต ฝึกไปนานๆเข้านะ กำหนดทิศทางได้เลย ตัวจะเอาหล่อขนาดไหนก็ได้นะ จะเอาสวยขนาดไหนก็ได้ทุกอย่างสำเร็จที่ใจนะ ความทุกข์ไม่ต้องกลัวฮะ มีทุกทุกคนนะ แต่เข้าใจในการบรรเทาทุกข์มีสุขมีทุกคน แต่ไม่ติด ไม่ติด จริงไหมทุก <laughs> นี่คือพุทธศาสตร์จริงๆเพราะนั้น เราเนี่ยทุกวันเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย หลง หลงฮะ เราไปอิงวัตถุมากเกินไป วัตถุ มันถึงมีเรื่องมีราวกันทั่วโลกนะเพราะติดวัตถุเรียนวัตถุมาก ไม่ได้เตรียมตัว อย่าลืมนะโลกวิญญาณนะฮะ เป็นทุกข์กว่าโลกมนุษย์นะฮะ หกทุกข์ ทุกข์มากนะฮะ ขอใครไม่ได้ด้วย มนุษย์ยังขอกันได้นะ วิญญาณไปจากมนุษย์ เขาเรียกนามธรรม ออกจากรูปธรรมเป็นวิญญาณเป็นผีนะ มันมีอารมณ์เดียว เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้นะถ้าเราออกโดยความทุกข์เนี่ย มันก็อยู่อย่างนั้นนะนะ จนหมด สิ่งตัวเองทำในโลกเนี่ยมันถึงจะเปลี่ยน ถ้าไม่มีบุญเลยเนี่ย ยาก ถ้าไม่มีบุญเลยก็ลงข้างล่างไปถ้ามีบาป ถ้าหมดเนี่ยก็มาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเดิม นี่คือการเวียนว่ายตายเกิด ปัจจุบันเรามาจากอดีต การกระทำปัจจุบันคืออนาคต ให้พิจารณานะว่าสวดมนต์เพื่ออะไร พิจารณาสวดมนต์เพื่ออะไร ถ้าเข้าใจแล้วนะไม่มีใครไม่สวดหรอกฮะ หายใจทิ้งเปล่าๆท่านบอก เพราะทุกคนไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ แล้วยุคปัจจุบันเนี่ย ระวังมากที่สุดก็คือโรคท่านว่า โรคนะโรคโรคประจำเนี่ย โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคความดัน <laughs> นี่นี่โรคประจำนะยังไม่ยังไม่มียารักษา <laughs> และไอ้โรคจรเนี่ยที่มันจรมาเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวมันก็ไป เดี๋ยวโรคใหม่ก็มา นั้นปลอดภัยไหมไม่ปลอดไม่ปลอดภัยนะฮะ แต่ถ้าเรามีพระ เราสวดมนต์เนี่ยอย่างน้อยๆนะ เราก็ป้องกันได้ละเพราะจิตเราไม่นำมา ไม่นะฮะ โดยเฉพาะในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยนะสวดเมื่อไหร่นะ พลังงานพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมาที่เรานะ แล้วบารมีรวมท่านมาที่เราด้วย แล้วบุญเราอีกอ่ะ แล้ววิญญาณแถวนั้นนะ มาสวดกับเราด้วย เพราะวิญญาณในยกนี้ เป็นสัมภเวสีที่ตายก่อนกำหนดเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะโลกเนี่ยแหละ อย่าลืมนะโลกในโลกวิญญาณเนี่ย ถ้าตายก่อนกำหนดนะ เหลือเท่าไหร่นะ คูณห้าสิบเข้าไปนะ เรานับอายุทิพย์ด้วยนะไม่ได้นับมนุษย์ธรรมดานะไม่ใช่ ท่านจะตกภูมิเป็น ร้อยเป็นพันปีโลกมนุษย์นะฮะท่านเรียกว่าคนที่ตกภูมิ ไปไหนไม่ได้ อายุยังไม่ ตายก่อนกำหนด เราถึงเห็นวิญญาณ บางครั้งก็เห็นด้วยตาเปล่าด้วย เพราะฉะนั้นเราสวดมนต์ทุกครั้งในวิญญาณพวกนี้ เขาจะมาสวดกับเรา เพราะเขาไม่มีรูป มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ ไม่ครบองค์ประกอบของกรรมไม่เหมือนมนุษย์มีรูปมีนาม เนี่ยสุดยอดนะสวดมนต์เนี่ย ถ้าสวดเรื่อยๆเนี่ย แล้วจะเข้าใจ ชีวิต ก็จะเปลี่ยนละ จะเข้าใจแล้วเรื่องชีวิตเนี่ยเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันง่ายๆไม่ใช่ยากอะไรหรอก เราฝึกเป็นนานนะเข้ารู้เรามีกำลังใจหรือเปล่ารู้ เหมือนเรากินข้าวแล้วท่านบอกเรากินเข้าไปเรื่อยๆเรารู้ใจอิ่ม ถ้าเราสวดมนต์ไปเรื่อยๆมันง่ายๆไม่ยากนะสวดทุกครั้งเนี่ย พลังงานบุญแถวนั้นมาด้วยนะฮะ มันเป็นกระแสเดียวกัน แล้วบุญของเราอีก แล้วของหลวงปู่อีก ของพระพุทธเจ้าในอดีตอีก ลองคิดดูดิ คนโบราณถึง ครอบครัวเขาถึง ปกติไง เวลามีเหตุเนี่ย เขาจะมีลางสังหรณ์ เขาจะรู้สึกทุกคนมีหมดนะลางสังหรณ์เนี่ย ใช่ไหม ทำไมไม่ได้ฝึกเอามาเป็นประโยชน์ล่ะ เราก็จะรู้เอ้ยไปนี้มันไม่ดีไปนี่ไม่ได้นะโน่นนี่นั่น เราก็เอามาเป็นประโยชน์เลยเนี่ยสวดมนต์เนี่ย ง่ายๆไม่ใช่ยากอะไร <laughs> ทีนี้สีชมพู <laughs> หลวงตาปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านะ ชอบสีชมพู ชมพูรักแท้ ใครก็ปรารถนาได้ท่านบอก เพราะไม่ใช่ของใคร มนุษย์คนเป็นได้หมดหรอก ตอนที่หลวงตาไปฝึกกับท่านบอกเองอย่าประมาทตัวเองนะบอกการเวียนว่ายตายเกิดมันเท่ากัน อยากเท่ากันหมดเลยท่านบอกยากดีมีจนยังไงเท่ากันเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายละถ้าเองฝึก ให้มีฐานเองรู้เนี่ย เองจะเข้าใจว่าในอดีตเองเคยปรารถนาอะไรมา ถ้าเองไม่เคยปรารถนาเองก็ตั้งปรารถนาไปเองจะเกิดหรือไม่เกิด เองจะปรารถนาเป็นหนอพุทธภูมิเป็นพระเจ้าก็ได้ ปรารถนาเป็นปัจเจกภูมิเป็นพระปัจเจกก็ได้ ปรารถนาเป็นไม่เกิดก็ได้ ปรารถนาเป็นอะไรก็ได้ท่านบอก เนี่ยฐานเนี่ยคือต้องเตรียมตัวตายแล้วเกิด เนี่ย ท่านถึงได้สอนไว้ ท่านถึงให้ไปหาที่ หลวงตาก็ไปหาที่ลาออกจากงานเลย หาที่ ตอนนั้นทำงานอยู่ธนาคารกสิกรนะ ลาออกเลยไม่เรียนต่อ <laughs> ไปนู่นเลย ไปถ้ำเมืองนะ ที่มันมีฐาน หาที่ท่านบอก ที่ที่มีอาหาร เหมาะเลย มีอาหารแล้วฝึกอยู่ตั้งหลายปี ก็เลยมาเงี้ย ถ้าไม่สวดมนต์ ถ้าจิตไม่อยู่กับพระหลวงตาคิดว่าคิดอะไรไม่ออก เคยหลายครั้งฮะจะทำอะไร ถ้าไม่สวดมนต์แล้วไม่นึกถึงพระ คิดไม่ออกนะฮะ ท่านบอกเองคิดไม่ออกหรอก บางอย่างเองคิดหัวแตกก็คิดไม่ออกแต่ถ้าจิตเองอยู่กับพระเนี่ย เองจะคิดออกท่านบอกเพราะเองอาศัยพระ ที่ท่านทิ้งไว้อยู่แล้วในโลกเนี่ยเพราะนั้นถ้าจิตเราถึงพระเนี่ย ธุรกิจเราไม่ต้องไปกลัวหรอกนะ โลกไม่ต้องกลัวด้วย <laughs> ต้องกลัวโลกด้วยตอนบอกนะ ใช่ไหมโต วันนี้เรามาอยู่ที่ชลบุรีนะฮะ ไม่มีใครรู้เพิ่งบอกเนี่ยนะ โอเค ปกติเขาไม่ให้บอกนะ ยุคนี้มันยุค เขาไม่ให้คบกันนะ เขาใส่หน้ากากเข้าหากัน ใครมีอะไรถาม หลวงพี่มีอะไรถาม
ครับ ก็เดี๋ยวมีมีคำถามจากญาติธรรมที่นี่ครับ ที่ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัตินะครับ
เอา เอาไม่ชี้เลยถาม
ใกล้แล้วค่ะใกล้จะ
อ๋อไกล
อ่า กราบนมัสการหลวงตานะคะ อันนี้เป็น เป็น เป็นคำถามจาก อ่า ในของญาติธรรมนะคะ ทำไมพระและแม่ชีของวัดถ้ำเมืองนะ จึงมีรูปร่างถึงมีรูปร่างหน้าตาดีคะ ดูมีออร่าและหน้าตาดูอ่อนเยาว์ บางท่านอายุ สามสิบสี่สิบ แต่หน้าตาท่านยังเหมือน ยี่สิบ กว่าๆเลยค่ะ
มันไม่ยากหรอกฮะ ถ้าอารมณ์ดี
ค่ะ หนึ่งจุดหนึ่งนะคะ
ร่างกายก็ดี
เป็นเพราะหลวงตาอธิษฐานดึงนำพา อ่า พลังเหล่านี้มาหรือเปล่าคะให้ตุ๊และแม่ชีและผู้ติดตามดูหน้าตาอ่อนเยาว์
พา ก็พาเขาไปสวดมนต์
หนึ่งจุดสอง เพราะสวดมนต์หรือเปล่าคะ ถึงทำให้ดูเด็กขึ้น
ใช่
อ่า สาธุค่ะ
สวดทุกครั้งก็ไม่กังวลอะไรสักอย่าง เขาเขามีอาหารอยู่แล้วฟรีฮะ <laughs> เขามีกินทุกวันไม่จะไปกังวลอะไรทุกกังวลอะไร ไม่มี <laughs> ไม่มีไปไหนก็สวดมนต์นะ ไม่ใช่ไปเฉยๆนะไปไหนก็ไปสวดมนต์นั้นนะ <laughs> รู้หรือเปล่าอ่ะ พระชีที่ถ้ำอ่ะปอตีปอโททั้งนั้นฮะ รู้เรียนมาทำไม เรียนแล้วก็บวชนะ ก็อย่าไปเรียนแล้วก็หมดเรื่องใช่ไหมตุเออ
ต่อนะคะ อยากให้หลวงตาสอนเทคนิคการมองจับภาพหลวงปู่ จับยังไงให้เวลาเรานึกถึงหลวงปู่ ได้ทันที
โอ้ไม่ต้องใช้เวลานะฮะ สมัยหลวงตาฝึกนี่รูปท่านอยู่หัวนอนเลยนะฮะ หัวนอนเลยรูปเนี้ยรูป ไม่ใช่รูปยิ้มนะ รูปพอดีพอดีอ่ะ เวลาก่อนนอนก็นั่งคุกเข่าถวายชีวิต พุทธังชีวิตจางถวายชีวิตเสร็จแล้วก็กราบช่วงกราบเนี่ยเราลืมตาดูใช่ไหมดูเฉยๆพอช่วงกราบเราหลับตามันก็บันทึกภาพท่านเข้าไปที่ใจ ทุกวันน่ะ ก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอนทุกวันน่ะ ลองคิดดูดิว่า เวลาเรามองท่านเนี่ย เราทำอะไรเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกละ เพราะ หลวงพ่อท่านบอกข้าน่ะ ลูกข้าน่ะมีชีวิตคุยได้เลยท่านบอก จริงนะ
อืม
ท่านเรียกว่าโทรจิต
ค่ะ
เวลามองภาพท่านปั๊บเนี่ย หลวงพ่อผัวผัวหนูไปไหนมันไม่กลับ เอาเรื่องจริงนะเนี่ย สมัยลูกศิษย์ท่านฝึกอ่ะ มันก็จะมีความรู้สึกนะเหมือนเราพูดเองตอบเองอ่ะรู้สึกว่า เดี๋ยวเองจะเห็นมันเมา ใช่ไหม สักดึกๆมันเมามาแล้วใช่ เอาเรื่องจริง เพราะนั้นหลวงตาก็กราบพระท่าน ทุกวัน เนี่ยทำอย่างนี้ทุกวันก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอน นอนก็สวดหลับ พอสะดุ้งตื่นก็สวดต่อ ทีนี้จิตเรา เริ่มไม่ฝันร้ายแล้ว ไม่มีแล้วฮะ มันจะฝันไปทำบุญละทุ บางครั้งฝันไปเรียนวิอาคมด้วยนะฮะ บางครั้งเนี่ยฝันไปเทศด้วยฮะ บางครั้งโอ้สารพัดนะ คือเราหลับเนี่ยเข้าใจนะว่าไม่มีใครรู้ว่าหลับเมื่อไหร่ ไม่มีฮะ ตอนเราจะหลับเนี่ย มันจะ ฝัน มันฝัน ตอนที่เราจะหลับ ครึ่งหลับครึ่งตื่น ถ้า ถ้าเรามีกรรมไม่ดีบันทึกไว้ คือฝันร้าย จิตมันไปที่ กลางวันบางที เราทำอะไรซ้ำๆ พอเรานอนปั๊บ จิตมันจะไป ย้อนไปวันนั้นน่ะ จะสังเกต ให้สังเกตเนี่ยตอนหลับเนี่ย แล้วจะรู้ว่า ตามมันไม่ทันนะจิตมันไวมากนะฮะ ขนาดหลับยังไม่รู้เพราะนั้นเราต้องควบคุมโดยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคืออยู่กับคลื่นของท่านนะ ก็สวดมนต์ให้หลับไง ง่ายไหมง่าย
ง่ายค่ะ
อย่าลืมก็แล้วกัน ไม่ใช่นอน โทรศัพท์อยู่กับโทรศัพท์นอนแล้วนะอะไรเนี่ย ตื่นก็จับโทรศัพท์มาตื่นแล้วนะอะไรพวกนั้น โอ้
แต่พอทำจริงมันยากนะคะ
ลำบากหน่อย
<laughs> เพราะจิตมันแวบไปแวบมาค่ะ
มันก็ยากอะแต่มันก็ไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากเพราะเรากราบทุกวันเนี่ยมันก็จะเกิดความเคยชิน ถ้าเราไม่ทำไม่ชินหรอกจะ ทำบ่อยๆชิน พอชินแล้วเนี่ยพอนึกถึงท่านเนี่ย จะมีความรู้สึกนะ นึกปั๊บมีความรู้สึกเลย ใช่ไหมตัวพอชิน